สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับวันเสาร์ที่ สอง เมษายน สองพันยี่สิบสอง วันนี้ก็วันเสาร์สบายๆนะครับ มาดูสัก สี่ห้า ข่าวที่มีคนพูดถึงกันเยอะ ก่อนอื่นจะมาขอบคุณเพื่อนสมาชิกนะครับ หนึ่งวันก่อนหวยออกเนี่ย ผมก็ถามเพื่อนสมาชิกว่าใครมีตัวเลขอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ผิดถูกไม่ว่ากัน เพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ บอก หนึ่งหนึ่งศูนย์ หวย อีกท่านหนึ่งบอกว่า สองศูนย์หนึ่งแปด ครับ หาลอตเตอรี่ได้เลยนะครับ ก็ตรงเพงนะเพื่อนๆ บนอันล่างอันนะครับ มาดูข่าวแรกกันที่เป็นข่าวใหญ่พอสมควรในเรื่องของ Goldman Sachs เขาเตรียมเปิดให้ลูกค้าของเขาเนี่ยเข้ามาลงทุนกับสินทรัพย์ดิจิตอลไม่ว่าจะเป็น Bitcoin และ Ethereum ภายใต้ Goldman Sachs Private Wealth Management นะครับ ตรงนี้หมายความว่าอะไรเพื่อนๆ Goldman Sachs ตอนนี้เนี่ยเขาบริหารสินทรัพย์อยู่ประมาณ สองจุดหนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือพอๆกับ Market Cap ของ Cryptocurrency เลยนะครับ แล้วตอนนี้เขาเตรียมที่จะดึงลูกค้าที่อยู่ภายใต้ที่เขาเรียกว่า Wealth Management เนี่ยเข้ามาลงทุนกับ Bitcoin และ Ethereum แต่ที่มันน่าจับตามองเพื่อนๆ Private Wealth คือลูกค้าที่มีเงินฝากขั้นต่ำ ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ แปดร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาทไทย หมายความว่าอะไรคงจะไม่ต้องอธิบายกันมากเท่าไหร่นะเพื่อนๆ จะมีเม็ดเงินมหาศาลเข้ามาในคริปโตเคอเรนซีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้เท่าที่เข้าใจก็มี Bitcoin และ Ethereum ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งไฮไลท์ของวันนี้เลยก็ว่าได้นะเพื่อนๆ วันนี้มีทั้ง FUD เบาๆ มีทั้งข่าวดีเบาๆเข้ามา แต่คนที่มี แปดร้อยสามสิบเจ็ด ล้านเนี่ย ผมว่าเวลาลงทุนเนี่ยเขาคงไม่เหมือนเรานะครับ หนึ่งไม้ของเขาเนี่ยก็คงต้องหลักล้านนะเพื่อนๆ คิดยังไงข่าวนี้นะครับ คอมเมนต์เข้ามา ข่าวต่อไปมาพูดถึงประเทศ Indonesia นะครับ เขามีการประกาศที่จะเก็บภาษีจากกำไรของการลงทุนบนตลาดคริปโตเคอเรนซีอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ capital gains นะเพื่อนๆ รายงานยังบอกอีกว่ารัฐบาลเตรียมที่จะมีการทดสอบขั้นตอนการจัดเก็บภาษีรวมถึงภาษีมูลค่าเพิ่ม ขออภัยครับ ภาษีมูลค่าเพิ่มในเร็วๆนี้นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ capital gains เพื่อนๆ นึกภาพนะครับ สองวันก่อนเราอ่านข่าวเกี่ยวกับประเทศอินเดีย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเขาเนี่ยมีผลบังคับใช้ หนึ่ง เมษายนของ Indonesia เนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่ามีผลบังคับใช้ พฤษภานะครับ หนึ่ง หนึ่ง พฤษภาคมนะครับ เมษาพฤษภาใช่ครับ หนึ่ง พฤษภาคมเพื่อนๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมเป็นคนอินเดียวันนี้เนี่ย ผมคงอยากจะ อยากจะเปลี่ยนสัญชาติเป็น Indonesia เพื่อนๆ คิดยังไงกับตรงนี้นะครับ คอมเมนต์เข้ามา แต่ผมว่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เก็บง่ายดีนะฮะ มัน มันแฟร์ดี ข่าวต่อไปมาดู FUD ของสหรัฐอเมริกากันนิดนึงนะครับ เพื่อนสมาชิกที่อยู่สหรัฐอเมริกาจับตามองเรื่องนี้ให้ดีนะครับ Sec หรือกลต.สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขากำชับให้ Crypto Exchange ที่จดทะเบียนในสหรัฐอเมริกา รายงานข้อมูลการถือครองคริปโตของลูกค้าให้กับทางกลต.ว่าง่ายๆว่าคุณถืออะไรจำนวนเท่าไหร่เนี่ยจะต้อง รายงานให้กับกลต.นะครับ ก็ทาง Exchange เขาจะจัดการนะเพื่อนๆ Exchange ที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายในกับ Sec ก็จะมีทั้ง ยกตัวอย่าง Robinhood นะครับ Coinbase Webull Binance dot ยู เอส และเนี่ยถ้าเกิดทาง Goldman Sachs เขาเข้ามาเนี่ยนะฮะแน่นอนพวกขาใหญ่เหล่านั้นก็จะต้องรายงานการถือครอง Cryptocurrency ให้กับทางกลต.นะครับ เป็นข่าวที่ ทำให้นักลงทุนไม่พอใจเท่าไหร่ตรงนี้นะครับ แล้ว คือผมยิ่งดูเนี่ยยิ่งนับวันยิ่งรู้สึกว่าคนรุ่นใหม่หรือคนที่เข้ามาลงทุนหลังพวกเราเนี่ย จะทำอะไรยากนิดนึงนะครับ ส่วนพวกเราที่พอมีประสบการณ์แล้วเนี่ยวางแผน allocate fund กันให้ดีนะเพื่อนๆ ใครโดยเฉพาะคนที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาแล้วก็อยู่ในสหภาพยุโรปนะครับ ตอนนี้หลายอย่างเกิดขึ้นดูเหมือนกับภาครัฐเนี่ยจะมาแบบ สอดส่องแบบอย่าง จับตาแบบไม่ให้ไม่ให้คลาดสายตาเลยนะเพื่อนๆ อีกข่าวหนึ่งนะครับ หลายคนคงจะเห็นข่าวนี้แล้วนะเพื่อนเขาบอกว่า สิบเก้า ล้าน Bitcoin เนี่ยมันถูกขุดไปเรียบและเรียบร้อยแล้วนะครับ Bitcoin มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ล้านเพื่อนๆ ตอนนี้ถูกขุดไปแล้ว สิบเก้า ล้าน Bitcoin ตอนนี้เหลืออยู่แค่ สอง ล้าน ตามทฤษฎีนะครับ supply demand หมายความว่าอะไร หมายความว่า สอง ล้านสุดท้ายมันจะต้องราคาแพงนะเพื่อนๆ ก็น่าจะมีอะไรมาให้เราลุ้นนะครับ ในวัน สอง วันเดือน สอง เดือนเนี่ยมันอาจจะไม่เห็น การเปลี่ยนแปลงของราคานะเพื่อนๆ แต่ในอนาคตเนี่ยยิ่งถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับคำพูดของท่านประธานาธิบดีนายิบบุกิลีของเอลซัลวาดอร์เนี่ยท่านบอกว่าในโลกนี้มี millionaire ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะมากกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านคนน่ะแต่นึกภาพว่าถ้าเกิด millionaire หนึ่งคนหรือคนที่เป็นเศรษฐีที่มีเงินมากกว่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเขาต้องการที่จะเป็นเจ้าของ Bitcoin เนี่ยมันก็ไม่พอนะครับแน่นอนว่าปริมาณมันจะยิ่ง น้อยลงความต้องการมากขึ้นนะครับราคาก็ต้องสูงขึ้น มาพูดถึงข่าวเมื่อวานนิดหนึ่งเพื่อนๆเมื่อวานผมอ่านข่าวเกี่ยวกับสหภาพยุโรปที่เขามีการเตรียมที่จะชงกฎหมายเกี่ยวกับการทำ KYC สำหรับผู้โอนและผู้รับโอน Cryptocurrency ข่าวนี้เนี่ยดูเหมือนกับมันจะผ่านแล้วเพื่อนๆนะครับ หมายความว่าในอนาคตเนี่ยทุก Cryptocurrency Transaction ที่ถูกเกิดขึ้นในประเทศภายใต้สหภาพยุโรปเนี่ยมันจะต้องมีรายงานการทำธุรกรรมนะครับที่มีมูลค่ามากกว่า หนึ่งพัน ยูโรขึ้นไป ทั้งนี้นะครับเขาบอกว่ามันจะยังต้องผ่าน สาม องค์ประชุม ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมคณะกรรมการสหภาพยุโรปนะครับ แล้วก็สภานิติบัญญัติสหภาพยุโรป รวมไปถึง European Council นะครับ หรือตัวแทนของแต่ละประเทศที่อยู่ภายใต้สหภาพยุโรป ซึ่งตรงนี้เนี่ยนักวิเคราะห์เขาบอกว่า ดูแล้วมันไม่น่าจะมา มีผลต่อการตัดสินใจครั้งนี้เหมือนกับว่าเขา confirm แล้วนะครับว่า กฎหมายนี้น่าจะผ่านนะฮะหลายคนผมเข้าไปอ่านคอมเมนต์ดูเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจว่าแล้วคนที่มี wallet อยู่แล้วเนี่ยจะทำยังไงนะครับ คือคนที่มี wallet อยู่แล้วเนี่ยไม่ได้ทำ KYC มาล่วงหน้าเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้น หมายความว่าอะไรหมายความว่าคนที่คนเก่ารอดตัวไปส่วนคนใหม่เนี่ยจะต้องทำ KYC หรือเปล่าทุกครั้งที่มีการโอนมากกว่า หนึ่งพัน ดอลลาร์ขออภัย หนึ่งพัน ยูโรนะครับเมื่อวานมีเพื่อนสมาชิกที่อยู่ในสหภาพยุโรปคอมเมนต์เข้ามาแล้วนะครับเริ่มคอมเมนต์เข้ามาเริ่มเป็นห่วงตรงนี้แล้ว ยังไงลองศึกษากันให้ดีนะเพื่อนๆปรับพอร์ตปรับอะไรกันให้ดีเพราะในอนาคตเชื่อว่า คนที่มาลงทุนหลังพวกเราเนี่ยคงจะไม่มี freedom ที่จะโอนไปโอนมาอย่างที่เราเห็นแล้วนะครับแล้วก็หวังว่าเรื่องเหล่านี้มันไม่ลามมาแถวแถวนี้นะเพื่อนๆ ต้องมาลุ้นกันต่อไปนะครับ เอาล่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเบาๆสบายๆนี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวันเช่นเคยนะเพื่อนๆการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม